วันนี้ดิฉันอยู่ที่มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาท ราชวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ต้นมหาโชคนะคะ ก็ต้นมหาโชคนะคะ ปลูกตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ นี่ก็มกรากุมภามีนา เมษา พฤษภา จะเข้า5 เดือนแล้วนะคะ ต้นมหาโชคก็ผลิดอกออกผลนะคะ <laughs> ผลยังไม่ออก <laughs> ผลิใบยอดอ่อนสวยงามมากนะคะ ต้นมหาโชคนะคะ ปลูกเมื่อ 8 มกราคม 2566 นะคะ วันนี้นะคะก็พาชื่นชมนะคะ ดูสิคะแตกยอดอ่อนงดงามนะคะ มีนกด้วยทุกคนมีนกด้วย กิ่งนั้นโดนอะไรทำไมเหี่ยวนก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  เห็นไหมคะ เห็นนกไหมคะ นกเขาครูจุกกรูจุกรูจุกรูจุกรู มีนกมาอาศัยแล้วนะคะ ดูสิคะ นก นกเขากรูจุกรูจุกรูจุกรู อือฮึนี่นะคะ บนรอบๆรอบๆมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีหน้านะคะ อาคารก็กำลังก่อสร้างนะคะ มีทั้งหมดอีก 4 อาคารเลยทีเดียวนะคะ ที่จะเป็นศูนย์การเรียนนะคะ